ถามนะครับว่า แล้วสมาคมเนี่ยทำไมถึงมีเฮียหลายประเภท ปี้น้องครับ เฮียในอดีตตะกี้อาจ๋ารย์ราเชนทร์อู้แล้วว่า ป้ออุ๊ยจันทร์ มีสุขก็ดี ป้ออุ๊ยตังหลายตี้เป๋นจ้างเฮียบ้านเฮาขุดเฮียเนี่ย เปิ้นจะขุดแบบรางหมู บ่มีกระดูกงู เฮียจะหนักจะหนานะครับ เพราะนั้นเวลาจะละอาขึ้นก้างเนี่ย ต้องใจ๊คนเนี่ยเป๋นร้อยๆ คน ถึงจะยู้ขึ้นไปเก็บตี้ก้างเฮียได้ หลังจากนั้นเสร็จมันก็มีก๋านนำเอาช่างตังใต้เนี่ยเข้ามาขุดเฮียนะครับ ตี้เฮาฮ้องว่าเฮียหงส์หรือเฮียบี ก๋านขุดเฮียของจ้างตังใต้เนี่ย เขาจะเวลาขุดแล้วเนี่ย เขาจะคว่ำเฮียแล้วใจ๊ความฮ้อนตี้เผาเนี่ยขยายเนื้อไม้นะครับ แล้วก็ถาก เพราะฉะนั้นถามว่าเป๋นเนื้อขุดเหมือนกั๋น แล้วมันแตกต่างกั๋น แตกต่างกั๋นจาใด อาจ๋ารย์ราเชนทร์ แตกต่างกั๋นตี้ไม้ขุดโดยช่างตังใต้เนี่ย มันจะบางกว่าเฮียเก่าบ้านเฮา เพราะนั้นมันก็จะวิ่งกว่า บ้านเฮาฮ้องว่าเฮียหงส์ นี่มันจะเข้ามาประมาณปี๋ 218 หลังจากนั้นเสร็จเขาก็นิยมเอาเฮียเนี่ยครับปี้น้อง เอาเข้าช่าง เอาไปทำสาวนะครับ ส่วนใหญ่จะไปหาตี้ช่างหงวนตี้จังหวัดราชบุรี เขาจะใจ๊ไม้เนี่ยเสียบหัวเสียบใต้ คือตัดเฮียนะครับปี้น้อง เสียบแต่มีเนื้อไม้ขุดอยู่ มีเฮียหลายลำบ้านเฮาเนี่ยเอาไปเยียะนะครับ ตอนเนี้ยมันจะมีลักษณะของมันคือเป๋นเฮียประยุกต์ แต่บ่าเดี่ยวเนี่ยมันบ่ใจ้ขุดครับปี้น้อง มันใจ๊เอากระดูกหมูมาวาง เอาโกงมาวางเสร็จก็เอาไม้ไปปะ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  เอาอีพ็อกซี่ติด มันเลยก๋ายเป๋นเฮียปาเก้นะครับ เฮียจากตี้เนี่ยจะตัด จะแป๋ง คือจะปรับปรุงจากหัวมันเชิดขึ้นลงอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเฮียทั้งหมดตี้อาจ๋ารย์ราเชนทร์อู้มาเนี่ยมันแข่งกั๋นบ่ได้ จะเอาเฮียบ่าเก่าสมัยป้ออุ๊ยจันทร์มาแข่งกับเฮียบ่าเดี่ยวนี้แข่งบ่ได้ เอาเฮียป้ออุ๊ยจันทร์มาแข่งกับเฮียหงส์ก็แข่งบ่ได้ เพราะฉะนั้นเฮาก็เลยคิดว่าถ้าเป๋นเฮียเอกลักษณ์ จะต้องมีเนื้อไม้ขุดอยู่บ่ต่ำกว่า 30% ต้องตกแต่งลักษณะหัวเฮียเนี่ยหื้อเป๋นเฮียแบบเมืองน่านดั้งเดิม แล้วเฮียโบราณเนาะ โบราณก็คือสมัยป้ออุ๊ยจันทร์เลยครับ เป๋นเนื้อไม้ขุด 70% มีแผน ต้องเขียนจื้อตัดก๋าง จะต้องมีโงนหางโงนหัว แล้วคนพายต้องยืนนะครับ ตี้ฮ้องว่าคุดนะครับ แล้วคนในใต้ต้องยืนตี้กั๋นยาหั้น แล้วก็ห่มนะครับ นั่นคือเฮียโบราณ เพราะฉะนั้นก๋านแข่งขันเฮียนอกจากเฮียเร็ว เฮียเล็ก เฮียก๋าง เฮียใหญ่ เฮีย 30 40 เฮีย 55 แล้วเนี่ย เฮาก็จะมีเฮียเอกลักษณ์นะครับ แล้วก็จะมีเฮีย เปิ้นฮ้องว่าเฮียโบราณนะครับ ซึ่งบ่าเดี่ยวนี้หมดเมืองน่านเนี่ย เฮียโบราณเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ 10 กว่าลำนะครับ เมืองน่าน ถามว่าเมืองสามีก่อ เมืองสาก็คือเสือเฒ่าบุญเหลืองครับ ถ้าเฮียในเวียง ถามมีก่อ ก็เฮียเจ้าแม่บัวเหลียวของปี้น้องบ้านเมืองเลน ซึ่งเป๋นน้ำตี๋นน้ำมือของป้ออุ๊ยจันทร์ มีสุขตี้ละไว้ ละบ้านเมืองเลนเปิ้นบ่แต๊ คือเปิ้นบ่ไปคุยบ่แป๋งเลยนะครับ วันนี้ลูกหลานป้ออุ๊ยจันทร์เนี่ย อาจ๋ารย์กฤษณะ มีสุขเนี่ย อาจ๋ารย์แผนกอิเล็กทรอนิกส์ วิทยาลัยเทคนิคเจียงใหม่เนี่ย เปิ้นก็มาผ่อ นะครับ เพื่อจะเลือดจิตวิญญาณนะครับ ของป้ออุ๊ยเฮาตี้เยียะขึ้นมาเนี่ย มันเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆ ตี้เกิดขึ้นในลำน้ำน่านเนี่ย สมาคมพยายามจะคิด และก็พยายามจะฮักษา เขาฮ้องว่าฟื้นฟู อนุรักษ์ รักษา และเฝ้าระวังนะครับ ปี้น้องครับ นั่นคือประเพณีการแข่งขันเฮียจังหวัดน่าน